ชาติชายแสงดาวนะครับในฤดูกาล 2021-2022 เนี่ยถือว่าเขาเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับหลังจากฤดูกาลที่แล้วโอกาสลงสนามไม่มากสักเท่าไหร่นะครับแต่ปีนี้เขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นตัวหลักของสโมสร Muangthong United นะฮะยืนคู่กับลูคัสโฮชาและก็ลงสนามช่วยทีมเมืองทองมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างในบางเกมบางนัดแต่ว่าประสบการณ์ต่างๆมันจะหล่อหลอมให้ชาติชายแสงดาวเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งขึ้นในอนาคตที่จะถึงนี้เองนะครับและที่สำคัญนะครับวันอาทิตย์นี้นะฮะเราจะบุกเยือน True Bangkok United ต้องยอมรับว่าทีม True เนี่ยมีกองหน้าที่น่ากลัวมีเกมริมเส้นที่น่ากลัวมีการขึ้นเกมที่น่ากลัวมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ตองหนึ่งชาติชายแสงดาวจะมีวิธีการในการรับมือกับทีม True Bangkok แบบไหนบ้างนะฮะเราพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับชาติชายแสงดาวกันสักนิดหนึ่งกันดีกว่าครับ
พรุ่งนี้เราต้องบุกเยือนทีม ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนะฮะมองไงเกมนี้ครับ
ครับ ผมว่าก็มันเป็นเกมยากทุกเกมครับแต่
อืม
เราไม่ประมาทอยู่แล้วครับ
ครับผมตอนนี้ตองเองได้เล่นสม่ำเสมอ ความมั่นอกมั่นใจมีมามากกว่าเดิมไหมครับ
มีมามากกว่าเดิมเยอะเลยครับพี่เพราะเหมือนได้เจอเกมบ่อยๆมันก็ปกติอยู่แล้วมั่นใจขึ้นเรื่อย
อืม ครับมันจะเก็บข้อผิดพลาดในแต่ละเกมมากลับปรับปรุงแก้ไขใช่ไหมเพราะกลับไปดูตัวเองด้วยใช่ไหมเนี่ย
ๆใช่ ใช่ครับผม
อือฮึ
มันก็ได้เรียนรู้ทุกๆแมตช์อยู่แล้ว
อาครับแล้วการยืนกับลูคัสยืนกับมาโก้ล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็ดีทั้งคู่ครับ
อืม
คอยศึกษาเกมตลอดมันก็เคยเล่นด้วยกันอยู่แล้วมันก็เลย
อืม
น่าจะง่าย
ครับเราจะเห็นว่ามาโก้เองเขาก็จะมีจุดแข็งของเขาในเรื่องของการออกบอล แล้วก็การดัก ตัดแต่ว่าบางทีเขาก็จะมีความช้าตรงนี้เราต้องช่วย
ใช่ครับ
support มาโก้ยังไงบ้าง
แล้วก็ช่วยกันสอดซ้อนอะไร
อืม
ตามแบบที่เราซ้อมมาอยู่แล้วครับ
ครับ
ครับผม
แต่ทีเนี้ยเกมหน้าเราต้องเจอทั้งวันเดอร์หลุยส์แล้วก็เฮอร์เบอร์ตี้ที่เขาเลี้ยงกินตัว1-1
อืม อืม
แล้วก็จะอาจจะทำชิ่งหรืออะไรเงี้ยทีนี้โจทย์ของกองหลังมันจะเพิ่มมากขึ้นก็คงต้องให้แบ็กขวาแบ็กซ้ายช่วยด้วย
ใช่ครับก็ตอนซ้อมก็พยายามสอดซ้อนกันช่วยกันบอกว่าเออซ้อนตรงไหนแบบเพื่อแบบผ่านคนหนึ่งก็ต้องซ้อนอีกคนหนึ่งอะไรช่วยกันครับ
อืม อืม ครับเดี๋ยวนี้เสียงดังขึ้นนะเวลาสั่งเกม
ครับ ครับ ต้องกระตุ้นทั้งตัวเองทั้งเพื่อนด้วยครับ
<chuckles>
<chuckles>
ครับตั้งเป้ายังไงกับเกม True Bangkok มีแต้ม
มันต้องไปก็ต้องมีแต้มอยู่แล้วครับหวังชนะอยู่แล้วครับผม
อืมอือฮึครับผมไปเยือนเนี่ยกดดันไหมกองเชียร์ทีมเยือนสเตเดียมใหญ่
ครับ มัน ปกติอยู่แล้วครับไป เยือนที่ทุกที่มันก็ต้องแบบกดดันนิดนึง
อือฮึ
ฮะ
ครับอ้อลืมถามไป2เกมที่ผ่านมาเนี่ยสโมสรไม่เสียประตูเลยนะดีนะเป็นเรื่องที่ดีนะ
ฮะ ดีครับดีครับ
อือฮึ
ไม่โดนก่อนก็รู้สึกดี
ครับเดี๋ยวนี้ต้องโฟกัสกัน15นาที20นาทีไหมต้องแบบเฮ้ยๆๆกระตุ้น <chuckles>
ตั้งแต่นาทีแรกเลยครับแล้วก็นาทีท้ายเลย
อ๋อ ครับอย่าแบบจับพลัดจับผลูมาอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตามลำบากตามเหนื่อย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะฮะนะครับผมก็ฝากกองเชียร์นิดหนึ่งครับตองเพราะว่ามันใกล้กับ stadium เรามากเลยนะธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ย
ใช่ครับก็ ฝากกองเชียร์ ไปเชียร์ที่สนามเยอะๆครับ
อืม
แล้วก็ ที่บ้านก็โอเคครับเชียร์ที่บ้านได้
อืม
ก็ขอบคุณมากครับที่แบบ อยากให้เชียร์กันเยอะๆ
ครับ
ฮะ
ขอบคุณที่ให้กำลังใจและ
ใช่ครับใช่
พี่เห็นเพจแฟนคลับหลายคนเริ่มให้ความเชื่อมั่นตองแล้วก็ชมตองเยอะขึ้น
ครับผม
ก็
ก็ขอบคุณมากครับ
ครับ พัฒนาตัวเองไปทีละนัดทีละนัดนะ
ได้ครับ
โอเคครับ thank you ครับตองครับ
ครับ
ก็คงจะต้องช่วยๆกันทั้งทีมละครับสำหรับเกมวันอาทิตย์นี้ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นแดนไหนนะฮะถ้าเกิดเสียบอลในแดนหน้าก็จำเป็นจะต้องลงมาช่วยในเรื่องของเกมรับนะฮะเพราะไทยลีกทุกวันนี้มันไม่มีเกมไหนง่ายเลยละครับมันมีแต่เกมที่ยากๆมีแต่นักเตะที่มีคุณภาพพร้อมที่จะจบสกอร์ทุกวินาทีถ้าเกิดเรามีข้อผิดพลาดหรือเราเสียสมาธิไปนั่นเองนะครับก็ให้กำลังใจตองหนึ่งชาติชายแสงดาวนะครับเขากำลังเติบโตขึ้นในทีละนัดทีละนัดทีละนัดที่ลงสนามนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ข้อผิดพลาดต่างๆที่ตองหนึ่งเจอมาก่อนหน้านี้มันจะหล่อหลอมให้เขาแข็งแกร่งขึ้นวันอาทิตย์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่จะพิสูจน์เกมรับของสโมสร Muangthong United นะฮะให้กำลังใจน้องๆทุกๆคนนะครับสู้ๆนะครับ